นี้จะกลายเป็น
สวัสดีค่ะพี่นาง
หลังจากที่ตำรวจนำตัวส่งศาลแขวงจังหวัดนนทบุรี
มาพี่น้อง
หลังจากนั้นจะมีการตัดสิน ข้อหาเนี้ยมันก็โทษก็มีโทษจำคุกนะ ไม่เกิน 3 ปีอะ แต่ก็อาจจะรอลงอาญาเพราะถือว่าให้การไม่เป็นประโยชน์ แต่ทนายเดชาก็ยอมรับว่ามันช้าไป ทำไมไม่มาบอกตั้งแต่ต้น ถ้าบอกความจริงตั้งแต่ต้น
ออกมาแล้วก็หยิบเขาขึ้น
จะไม่ตกเป็นผู้ต้องหา กระติกอาจจะไม่กลายเป็นจำเลยก็ได้ กระติกอาจจะเป็นแค่พยานเท่านั้น
คือทนายเดชาทนายของคุณแม่คุณแตงโมนี่ถือว่าเป็นฝั่งผู้เสียหาย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ทีนี้พอคุณกติก อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขานะที่เขาจะพูดหรือไม่พูดว่าเขาให้การเท็จเรื่องไหนอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน ถ้าไปเป็นจำเลยในชั้นศาลจะไปสู้จะไปแก้ต่างเพิ่มเติมอะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่คำถามที่อยู่ในใจทุกคนนะก็เหมือนที่คุณเอกสารบอก ทวิตเตอร์โอ้โหแฮชแท็กเรื่องคุณแตงโมเนี่ยไม่เคยตกเทรนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ คือคนก็อยากรู้ความจริงนะคะ ความจริงที่เกิดขึ้นบนเรือมันสำคัญมากเลย
ยิ่งวันนี้เนี่ยให้การเท็จอ่ะถ้าตามที่คุณกติกบอกเลยนะ เธอเคยบอกว่าเธอเคยอยู่หัวเรือ
ค่ะ
แล้วแตงโมวันนั้นเนี่ย24 กุมภาพันธ์เนี่ยล่องเรือกันมาเนี่ย บอกว่าปวดปัสสาวะกติกเธอก็บอกว่าเอ้าที่ร้านอาหารทำไมไม่ฉี่เรา
ชวนให้ไปเข้าห้องน้ำด้วยกันแล้ว แต่คุณแตงโมไม่ไป
คุณแตงโมก็เลยเดินไปท้ายเรือ
ค่ะ
ประมาณอย่างนั้น เธอบอกประมาณอย่างนั้น แล้วคุณแซนเนี่ยก็บอกว่าคุณแตงโมมานั่งปัสสาวะท้ายเรือแล้วก็ตกลงไป อย่างวันนี้เนี่ยในการแถลงกับสื่อมวลชน ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของคุณกติกเนี่ยนะฮะบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย เธอขอยืนยันว่าเธอไม่เคยพูดนะ ว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือทั้งหมดเนี่ยคือคำบอกเล่าของแซน เธอก็ไม่เคยให้การด้วยว่าเห็นแตงโมไปฉี่ท้ายเรือนะ เธอบอกไม่เคยให้การว่าเห็นแตงโมไปฉี่ท้ายเรือก็ไม่เคยให้การแบบนี้นะ
เก็บไปเบิ่งฟังข่าวไปพี่น้อง
อันเนี้ย part เนี้ยต้องตัดออกไปเลยเพราะว่า
พี่น้องกับฟังข่าวบ้าน
ไม่เห็นไม่เคยพูดตั้งแต่แรกด้วย
ฟังข่าวบ้านเฮา
บอกว่าไม่เห็นมีคนบอกมา ก็คือตัวแซนเนอะที่อยู่ตรงนั้น แซนบอก อันนี้เป็น part ของแซนเพราะฉะนั้นติกไปไม่ก้าวล่วงเราไม่เห็นก็ต้องบอกว่าไม่เห็น เราไม่เคยให้การว่าเห็นด้วย
แต่เธอจะให้การเท็จเรื่องไหนนะสิใช่ไหมทีนี้เราจะพาไปย้อนไปฟังการแถลงข่าวของกระติกหน่อยนะฮะหลังจากเกิดเหตุ 24 กุมภาพันธ์นะแล้วก็ข้ามวันข้ามคืนทั้งหมดถึงค่อยทยอยมาพบพนักงานสอบสวนพอเป็นคดีคุณแตงโมแล้วยังหากันไม่เจอตกลงไปในน้ำเนี่ยนะฮะ
ใช่ตัวนี้ 120
26 กุมภาพันธ์เจอศพคุณแตงโมเนี่ยนี่คือ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับจำได้ไหมฮะวันนั้นกระติกกับแซนไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองนนทบุรี แล้วมีการเปิดแถลงข่าวกัน หลังจากพบร่างคุณแตงโมได้1 วัน วันนั้นกระติกเนี่ยบอกว่าหลังจากเรือออกจากร้านอาหาร แล้วก็ล่องเรือมาถึงสะพานพระราม 8 ในคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ก็ไปจอดเรือถ่ายรูปกันช่วงประมาณ 4 ทุ่ม ตอนแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ ไม่มีใครเห็น เพราะบางส่วนกำลังถ่ายรูปอยู่ที่หัวเรือกัน แตงโมเนี่ยมาบอกกระติกว่าปวดปัสสาวะ ยังถามอยู่ว่าชวนเข้าห้องน้ำที่ร้านอาหารทำไมไม่เข้า แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจต่อ เพราะกำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศบนเรือมากกว่า
ซึ่งตอนโมไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย เราไม่เห็นไม่รู้ เพราะว่า ณ ตอนนั้นน่ะเหมือนหยุดถ่ายรูปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเราได้ยินเพื่อนบ่นว่าปวดฉี่ เฮ้ย ปวดฉี่อะไรเงี้ย เราก็ว่าเพื่อนนะว่าเมื่อกี้กูชวนอะทำไมมึงไม่ไป มันก็บอกว่ามันไม่ปวด ติ๊กก็บอกว่ามึงไม่ปวด แต่มึงฉี่ในกระเพาะ ทำไมมึงไม่ฉี่ ได้ยินเสียงอีกทีคือคนนี้เขาตะโกนแล้ว คือเรือมันไปข้างหน้า
ก็ไม่รู้ว่าการออกมาว่าให้การเท็จในวันนี้
ค่ะ
ที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในวันนี้ คือถ้าย้อนไปเนี่ยจะเหมือนกับที่คุณโบ ทีเคเคยบอกไว้ในวันนั้นหรือเปล่า ท่านผู้ชมยังจำได้ไหมฮะ หลังจากเกิดเหตุ 24 กุมภาพันธ์เนี่ย กระติกเขาโทรหาคุณโบ ทีเคที่เป็นรุ่นพี่ที่สนิทที่โบสถ์ที่เจอกันบ่อยๆ นะฮะ แล้วคุณโบ ทีเคก็มารับที่อู่จอดเรือ NBC ขับรถคุณแตงโมกลับบ้านกันไป หลังจากนั้น 7 วัน คุณโบ ทีเคมาพบพนักงานสอบสวนในฐานะพยาน แล้วออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ผู้ที่
คือไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ย คุณกระติกคงจะได้ฟังเลยนะ ไม่รู้ว่าผ่านมาถึงวันนี้จะเป็นเพราะที่คุณโบ ทีเคเคยบอกในวันนั้นหรือเปล่า ว่าขอให้กระติกเนี่ยพูดความจริง เพราะความจริงจะปกป้องคุณ
เจตดินที่ให้คำแนะนำ The truth will set you free สัจจะจะทำให้คุณเป็นไท คุณจะเป็น ความจริงของคุณเท่านั้นน่ะที่จะปกป้องคุณได้
ซึ่งการแถลงของกระติกในวันนี้
ข่าวนี้ก็บ่แล้วบ่สัวเทื่อ
ก็เหมือนกับจะสารภาพความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนเรือให้กับพนักงานสอบสวนฟังแล้วหรือเปล่านี่นะฮะ
แต่ว่าก็ยังฟังคือเก่า
หลังจากนี้เนี่ย กระติกก็จะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีของคุณแตงโมนะครับ อาจจะแตกต่างกันก็คือข้อหาที่ต่างกับคนอื่นๆ นะ
ใช่ค่ะ ต่างจากทุกคนเลย
ไม่เหมือนใครเลย
ค่ะ
ให้การเท็จ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ คุณโบ ทีเคก็บอกว่า "The truth will set you free"
ครับ
แต่เชื่อว่าคงไม่ใช่แค่คำพูดจากคุณโบ ทีเคอย่างเดียวหรอกพี่อุ๋ย ดิฉันเชื่อว่าทุกคนก็คงพูดเหมือนกันว่าพูดความจริงเถอะ พูดความจริงเถอะ ความจริงจะแบบปลดปล่อยทุกอย่างจริงๆ นะคะ แต่ทีเนี้ยค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาย้อนดูบรรยากาศการไปรับทราบข้อกล่าวหาของคุณกติกนะคะ รวมถึงคุณจ๊อบด้วยนะคะ รวมไปถึงการแถลงจากทางตำรวจภูธรภาค 1 อะค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเห็นภาพรวมทั้งหมดว่า 5 คนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ท ใครถูกแจ้งข้อหาอะไรบ้าง ข้อหามันสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมของคนที่อยู่บนเรือ ว่าแต่ละคนทำอะไรกันบนเรือ ก็เลยนำมาซึ่งการถูกแจ้งข้อกล่าวหานะ มาดูกรณีจ๊อบก่อนนะคะ นายนิทัศน์ กีรติสุทธิสาคร ทนายความค่ะ มารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกนะคะ เป็นข้อหาความผิดตามมาตรา 184 ข้อหาทำลายพยานหลักฐานค่ะ รวมถึงข้อหาตาม พ.ร.บ. การเดินเรือมาตรา 119 นั่นก็คือข้อหาทิ้งขยะลงในแม่น้ำค่ะ จ๊อบสีหน้าก็นิ่งปกติ ไม่ได้ดูเคร่งเครียดอะไร นักข่าวก็พยายามจะถามว่า ยืนยันไหมว่าเป็น
สิเครียดหยังนะ มันอันนี้แล้ว
แก้วไวน์ลงในแม่น้ำ
มันโดนแล้ว
เครียดไหม กังวลไหม จ๊อบไม่ตอบอะไรเลยนะคะ
โทรศัพท์ดังก็บ่รับเลยพี่น้อง
นักข่าวไปไม่ตอบอะไรเลย
เพราะว่าปิดร้าน
แล้วจ๊อบเนี่ยให้ปากคำ
ปิดร้านเฉยๆ ค่ะ แต่เข้ามาเย็บอยู่นะคะ
ทีมข่าวก็ถามอีก ถามในจ๊อบอีก แต่ในจ๊อบไม่ตอบค่ะ ถามเท่าไหร่ก็ไม่ตอบนะคะ แล้วก็กลับเข้าไปให้ข้อมูลกับตำรวจ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนิดนึงค่ะ
Where will it spill next? The Line 5 underwater oil pipeline in the Straits of Mackinac was built to last 50 years. Now it's almost 70. It's already spilled 33 times and over a million gallons of oil. It's owned and operated by Enbridge, the same company that already caused Michigan's largest oil spill. The Line 5 underwater oil pipeline is dangerous because it threatens the Great Lakes every day. Sign the petition. Tell President Biden to protect the Great Lakes from the Line 5 ticking time bomb.
จ๊อบเป็นไงบ้างครับ
นิ่งเลยนะคะ นักข่าวถามก็ไม่ตอบอะไร ไม่เป็นไรค่ะ ไปดูบรรยากาศกระติกกันหน่อย บ่าย 3 โมงครึ่งค่ะ นางสาวอิสริน จุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติกนะคะ ไปรับทราบข้อกล่าวหากับตำรวจ อย่างที่เล่าไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการ ข้อหาตรงนี้สำคัญมาก แล้วก็ต่างจากคนอื่นเลย คือข้อหาให้การเท็จ วันนี้มีนายสิระ เจนจาคะ อดีต สส. กทม. พาคุณกระติกมา มีทนายความมา มาพบกับตำรวจนะคะ
ครับ
ก็นักข่าวก็เหมือนกัน ก็พยายามจะถามคุณกระติกแหละ ถามหลายอย่างนะคะ ว่าติดต่อกับคุณสิระให้โทรมาเจอตำรวจหรอ ในการให้ปากคำ ในการให้การตรงไหนที่มันไม่ตรงกันล่ะ
ครับ
ตรงไหนที่มันแบบเป็นการให้ข้อมูลเท็จล่ะ เครียดไหม กังวลไหม กระติกก็เหมือนคุณจ๊อบ ไม่ตอบอะไร ไม่ตอบอะไรเลยนะคะ ก็เข้าพบตำรวจเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
คุณกติกคะ คุณเดียบอกอะค่ะ ว่าการให้การของคุณกติกจะมีประโยชน์สำหรับคดีเนี้ยค่ะ
กังวลไหมครับ
จะให้
กังวลไหมครับ
ข้อมูลอะไรมากเพิ่มเติมไหมคะ โอ้โห พี่สิระยังไงคะ ทำไมถึงมาวันนี้คะ เรื่องดุลพินิจนะ
ค่ะ คุณศิระตอบแทนเพราะนักข่าวก็สงสัยเหมือนคุณผู้ชมสงสัยว่า
ครับ
อ้าว ทำไมคุณศิระมากับคุณกติก ทีนี้ค่ะ พลตำรวจตรีอุดร ยอมเจริญ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 แถลงความคืบหน้า
ศิระมันก็อยากดังเนาะ
คดีคุณแตงโมนะคะ
ครับ
สรุปแบบนี้นะคะ ล่าสุดก็คือตอนนี้ตำรวจสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดี
อยากแสดงกล้ามดากซื่อๆ ดอก
ทั้งห้าคนบนเรือ ก ค่ะ นายตนุพัฒน์ เลิศทวีวิทย์ ถูกแจ้งข้อหาตามนี้นะคะ กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ขับเรือโดยไม่ได้รับใบประกาศนียบัตร ใช้เรือที่ใบอนุญาตสิ้นอายุ ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำ และมีข้อหานี้ด้วยพี่อุ๋ย
ครับ
แจ้งความเท็จ
แจ้งความ
เป็นการแจ้งความเท็จ นายไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์ หรือโรเบิร์ตนะคะ ถูกแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ขับเรือโดยไม่ได้มีใบประกาศนียบัตร ใช้เรือที่ใบอนุญาตสิ้นอายุ ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำ คุณแซนค่ะ นายวิสาพัฒน์ มโนมัยรัตน์ ถูกแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย สามคนนี้ก็จะมีข้อหาประมาทเหมือนกันนะคะ ทีนี้ค่ะ นายนิทัศน์ กีรติสุทธิสาธร หรือจ๊อบ ถูกแจ้งข้อหาช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษทางอาญา
ครับ
นี่นะคะ มีข้อหานี้ แล้วก็มีข้อหาทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำ อันนี้ก็จะคล้ายๆ กับคนอื่น ส่วนคุณกระติกค่ะ นางสาวอิสริน จุฑาสุขสวัสดิ์ อันนี้ให้การเท็จ
ก็
ให้การเท็จนะ
ลักษณะถ้าไปวันนี้เนี่ย พนักงานสอบสวนบอกเรื่องให้การเท็จใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องแจ้งความเท็จจะเป็นลักษณะพฤติกรรมเหมือนกับแจ้งข้อความอันเป็นเท็จกับพนักงานสอบสวน ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นตรงไหนอะไรยังไงกัน
ใช่ค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่า ครับ น่าจะเป็นคำว่าให้การเท็จอะ ไม่ใช่แจ้งความเท็จหรอกของคุณกติกอะนะ น่าจะขึ้นข้อความผิดนะคะ
ครับ อ้าว วันนี้จ๊อบที่มาพบพนักงานสอบสวนด้วยเนี่ย คือปอ โรเบิร์ต แล้วก็แซนเข้ามาช่วงเสาร์อาทิตย์ วันนี้จ๊อบกับกติกมาวันนี้นะครับ ทีนี้พฤติการตรงไหนของจ๊อบนะ ถึงถูกแจ้งสองข้อหาในคดีของคุณแตงโมเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมดูนี่นะฮะ ตอนที่เรือสปีดโบ๊ทวันนั้น 24 กุมภาพันธ์ ไปแวะเติมน้ำมันก่อน ก่อนจะไปร้านอาหาร นี่ฮะ ใครนั่งตรงไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ย เราทำให้เห็นหมดแล้ว นี่คุณแตงโมยังอยู่ตรงกลางเรือเนี่ยนะฮะ อันนี้กระติก อันนี้กระติกนะฮะ คุณแตงโมอยู่ด้านในนี่นะครับ นี่คือ 16 นาฬิกา 26 นาทีนะครับ
เย็บแล้วก็เจียนออก
ตอนนั้นแซนยังมาไม่ถึงนะ มีคุณแตงโม
แล้วก็จ่งไว้นะคะ สัก
มีจ๊อบ มีปอ มีโรเบิร์ต ขึ้นเรือแล้วออกมาจากอู่จอดเรือ NBC ไปเติมน้ำมัน กล้องวงจรปิดท่าเทียบเรือตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่าจ๊อบเนี่ยรินเครื่องดื่ม แล้วยื่นให้กับคุณแตงโมด้วย มีรายงานว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย ทางแก๊งบนเรือเนี่ยเขาเอาไวน์ยี่ห้อหนึ่งลงเรือด้วยมากกว่า 3 ขวดนะฮะ แล้วก็เอาไปดื่มกินระหว่างล่องเรือ อาจจะร้านอาหารด้วย ไม่รู้ว่าตอนที่เขาให้การกัน ให้การว่ากินกี่ขวดอะไรยังไง แต่มีรายงานบอกว่ามากกว่า 3 ขวดแน่ๆ พฤติการณ์ต่อมา
ตั๋วไปหยังเนาะ
จากคลิปจะเห็นได้ว่าชัดเจนว่าบนสปีดโบ๊ทเนี่ย ที่ตอนนั้นมีคนบนเรืออยู่ 5 คนเนี่ย แล้วมีการรินส่งกัน มีการถือขวด เท่ากับว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ จะไปเจออีกคลิปหนึ่งที่เหลืออยู่ 5 คนเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีแตงโม จะสลับกัน ตอนจอดเติมน้ำมันเนี่ยไม่มีแซน แต่อันนี้ไม่มีคุณแตงโม เท่ากับว่าคุณแตงโมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ตกเรือไปแล้ว แต่จ๊อบยืนอยู่ท้ายเรือลักษณะเหมือนโยนอะไรบางอย่างลงไปในน้ำ ซึ่งตอนหลังเราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย นี่ฮะ ตรงนี้นะฮะ เหมือนโยนอะไรลงไปในน้ำ แม่น้ำเจ้าพระยา คือตอนหลังเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องไปเอาเรือที่สามารถสแกนหาวัตถุใต้น้ำมาหาขวดไวน์แก้วไวน์กันเลยนะ ตรงนี้นะครับ หลักฐานตรงเนี้ยรวมถึงคำให้การของคนบนเรือเนี่ย ระบุว่ามีการโยนแก้วโยนขวดลงแม่น้ำเจ้าพระยาจริง ก็สอดคล้องกับภาพตรงนี้ ที่เห็นจ๊อบกำลังโยนแก้วกับขวดไวน์ลงน้ำเพื่อทำลายหลักฐาน ก็เลยเป็นที่มาของการแจ้งข้อหากับจ๊อบ ว่ามีความผิดตามมาตรา 184 ทำลายพยานหลักฐาน แล้วก็ข้อหาตาม พ.ร.บ. การเดินเรือมาตรา 119 ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ ส่วนจะรับไม่รับอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับคนที่ถูกกล่าวหา ถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
เบิ่งหนังได้พี่น้อง ของเฮ็ดงานก็เบิ่งหนังได้เด้อพี่น้อง เป็นเจ้าของร้าน
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแส
เบิ่งหยังก็ได้เบิ่ง
ในระหว่างที่ผมกำลังดำเนินรายการอยู่ ก่อนเข้ารายการกับทนายตั้ม มีโทรศัพท์เข้ามาฮะ
เปิดได้ทุกอย่างค่ะ
ตกลงคุณเป็นแอปอะไรฮะ
ฮัลโหลครับ
คุณเป็นแอปอะไรโทรมาหาผมเนี่ยแอปอะไร
ฮัลโหลครับพี่
ว่าไงครับ ว่าไงครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
พี่อะ อยู่ไหนครับ
ทำไมฮะ คุณทำไมฮะ ทำไมต้องการอะไรฮะ วาง <laughs> โอเค นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็เมื่อกี้นี้มีมิจฉาชีพโทรเข้ามา แล้ววันนี้โทรมาหาผมประมาณ 30 สายแล้ว 30 สายจริงๆ โทรมาหาผมเนี่ยนะ แล้วก็พูดอย่างเงี้ย คุณติดหนี้เงินกู้อยู่นะครับ คุณติดหนี้เงินกู้อยู่นะครับ ต้องจ่ายมานะครับ 4,000 บาทตอนนี้นะครับ นู่นนี่นั่นตลอดเวลาเลย แม้กระทั่งเข้ารายการก็โทรเข้ามาอีกเนี่ย โทรอยู่ตลอดนะฮะ อ้าว โอเค ไม่เป็นไร เรื่องเงินกู้เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน วันนี้มีเรื่องใหญ่กว่านั้นครับ เดี๋ยววันนี้พูดคุยกับทางทนายตั้ม ษิทรา เบี้ยบังเกิดนะฮะ เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนครับ คือหลายเรื่องมากนะครับ
เอาเข็มกลัดกัดไว้พี่น้อง
เขาไม่กลัวหรือไง น่าจะถูกหมายหัวหรือเปล่านะเพราะว่าทำแต่ละเรื่องนี้เรื่องใหญ่ๆ
ว่าสิเห็น คันบ่เอาเข็มกลัดกัดมันสิ มันหลุด
ไปให้
ผ้านี่ เข็มมัน
หรืออะไรต่างๆ นานากับคนบนเรือห้าคนหรือเปล่า
หยิบแล้วจั่งมาเอา
เป็นกุนซือนะฮะ ยังมีเรื่องราวของการปล่อยคลิปเสียงนะ ของทางคุณแรมโบ้อีสานด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะ มีเรื่องราวของการปล่อยเรื่องราวนะ ของตำรวจรีดทรัพย์นะครับ ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเป็นคดีขึ้นมา วันนี้พูดคุยกันนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
ก่อนอื่นผมถามคุณหน่อย คุณไม่กลัวเหรอเนี่ย
ก็ไม่กลัวแล้วครับ เพราะว่ามันหลายเรื่องจัดนะครับ ถ้าเกิดโดนเรื่องไหนมาก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรครับ
เออ คือถ้าเปรี้ยงปร้างขึ้นมาไม่รู้เลยใครเป็นใครแล้ว
ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วครับ หลายเรื่องจัดนะครับ
ผมเอาเรื่องนี้ก่อนเลยได้ไหม ไหนๆ จะพูดแล้ว ผมขออนุญาตคุยเรื่องของนี่ก่อน เรื่องของแตงโมก่อนนะ เรื่องคดีแตงโม คือคดีแตงโมสรุปคือที่มาที่ไปคืออะไร คือคุณเป็นกุนซือคนนั้นหรือเปล่า ที่เขาบอกมีข่าวลือว่ามีกุนซือคนหนึ่งไปให้ข้อคิด ไปให้ความคิดกับทางห้าคนบนเรือ เพื่อให้ไปหาตำรวจช้าๆ หน่อย จะได้แบบไม่มีแอลกอฮอล์ในร่างกายต่างๆ นานา เขาบอกหนึ่งในนั้นคือคุณด้วย
ไม่ใช่ครับ คือผมก็ยอมรับว่าทางคนบนเรือสองคนเนี่ยมาเจอผมจริงนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้จ้างผมเป็นทนายความ แล้วก็ผมไม่ได้รับเป็นทนายความให้เขานะครับ แล้วไม่มีความจำเป็นที่ผมต้องไปแนะนำอะไรให้เขารอดคดี
ครับ
นะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นแผนเบี่ยงเบนประเด็นนะครับ ของทางตำรวจนะครับ ที่คือก็เอามาเรื่องกุนซือมาเพื่อที่จะลบข้อผิดพลาดของตัวเองอะนะครับ เพราะว่าทุกวันเนี้ยคนเขามองการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าในคดีแตงโมเนี่ยนะครับ ว่าทำงานล่าช้า หลักฐานก็ไม่เก็บให้ดีนะครับ เอาหลักฐานไปเจือปนกับอย่างอื่น